แล้วถ้าสมมติว่าเจอเคสที่มีการทำโดยเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วมีการ burn มันมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างมีวิธีรักษายังไงบ้างคะ
ถ้ามัน burn เนาะเรื่องการรักษาเนี่ยจริงๆก็จะขึ้นกับความรุนแรงเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าบางคนถ้ามันไม่ได้เป็นรอยเยอะมากเนาะมีแค่รอยแดงๆหรือว่าแบบชั้นผิวตื้นๆก็อาจจะเป็นการทาครีมที่มันลดการอักเสบแล้วก็ทาพวกมอยเจอไรเซอร์บำรุงรักษาเรื่องรอยผิวที่ไหม้แต่ถ้าบางคนถ้าร้ายแรงกว่านั้นอะถ้ามันลงไหม้ค่อนข้างลึกอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องรักษายากขึ้นต้องมีเลเซอร์หรือว่าการรักษาที่เฉพาะทาง
อืม อื ม
ร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โฮทุกคนก็คือคิดถึงการไหม้อะเออการ
ใช่เหมือนรอย burn ทั่วไปตรงผิวเลยใช่ค่ะ
burn อะเหมือนเราโดนแบบ เออนะมันก็ต้องใช้เวลารักษาที่ค่อนข้างจะนานเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าไม่ได้การันตีผลลัพธ์ด้วยว่ามันจะหายเป็นแบบ 100%
นานมากค่ะ ผิวหลังทำอาจจะ ไม่เหมือนเดิม 100%ต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยด้วยค่ะ
อืม อื ม